Hi สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูกิตยากรตุ๊กตาทอง หรือเรียกง่ายๆว่าครูแต้วค่ะ ครูแต้วสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเนื้อหาบทเรียน เราจะต้องมาเรียน A ถึง Z กันก่อนนะคะ แต่A ถึง Z นะคะ มีทั้งตัวพิมพ์เล็ก และก็ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเพลงมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปเรามาดูแบบที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ร้องเพลงกันได้หรือเปล่าเอ่ย คุณครูว่านักเรียนร้องกันได้แน่เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดเลย เพียงแค่นักเรียนจำ ท่อง และก็ฝึกฝนอยู่บ่อยๆ นักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนเขียนนะคะ A ถึง Z ทั้งตัวพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่ และในครั้งหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องถัดไปนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย